เพราะว่านักเรียนก็คือต้นข้าวเนาะเราคือชาวนาผู้ปลูก ถ้าต้นข้าวงอกงามชาวนาก็ภาคภูมิใจ
ครับผมวุฒิเกียรติมงคลพรรุจี ภูมิลำเนาก็อยู่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ หลังจากเรียนจบนะครับก็ไปทำงานอยู่2ที่แล้วก็มาเป็นครูนะครับปี 2527 เป็นครูเกษตรตั้งแต่วันนั้นแล้วแหละเป็นครูได้9ปีนะครับก็ลาอีกลาไปศึกษาต่อปริญญาโทใช้เวลาศึกษา3ปีครึ่งนะครับก็ถึงกลับมาเป็นมาสอนเหมือนเดิมอีกจนปัจจุบันเนี่ย
โอ้เกิดเลยเกิดที่ทะเลลูกเป็นลูกทะเลหัวหิน อยู่หัวหินเลยแล้วก็ได้ย้ายตามคุณพ่อมา ทำมาหากินอยู่สีคิ้วเนาะแล้วก็เรียนอยู่ ที่สีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาเป็นศิษย์เก่าอยู่ที่นี่แหละค่ะสมัยนั้นโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์มีแค่มศ.3เราอยากเรียนต่อเราก็ต้องเข้าโคราช และที่ที่จะดีก็คือวิทยาลัยครูนครราชสีมาลูก นะคะแต่พอเรียนที่วิทยาลัยครูนครราชสีมาปกสเขาเรียกปกสต้นมันไม่พอละไม่พอสำหรับเราเราก็เลยไปสอบที่ศรีนครินทร์วิโรธประสานมิตร ก็เลยไปได้คณะศึกษาศาสตร์เอกภาษาอังกฤษลูก
อ๋อตั้งแต่เด็กเป็นคนสูงเนินค่ะ เริ่มทำงานเมื่อ วันที่ 20 พฤษภาคม 2523 บรรจุเป็นตำแหน่งครูสองค่ะ ที่โรงเรียนพิมายค่ะ พอมาปี 2526 จบปริญญาตรีค่ะ สอนอยู่ที่นั่นสอนในวิชา วิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วปี 2532 ถึง 2535 ก็ลาศึกษาต่อนะคะ ปริญญาโท พอกลับมาก็เลยได้มาสอนทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งคอมพิวเตอร์ค่ะ ย้ายมาเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2547 ค่ะ
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ นะคะ อำเภอพุทธิสงฆ์ไปสอบบรรจุของเขต 11 โคราชในตำแหน่งเอกวัดผลการศึกษาเนาะก็ได้บรรจุที่โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรค์ก็ย้ายมาที่ขามสแกแสงอีก 6 ปี หลังจากนั้นก็ย้ายตามท่านผอ.สมยศมาที่สีคิ้วสวัสดิ์ ก็อยู่ที่สีคิ้วเนี่ย 17 ปี ถือว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่นานที่สุดที่บรรจุมา
บ้านเกิดนะคะบ้านเกิดเป็นคนจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็พ่อไปเป็นทหารแล้วก็มาเป็นทหารที่ราชย้ายมาอยู่ราชบุรีเป็นคนจังหวัดราชบุรีตอนนี้ค่ะ เมื่อมาอยู่โคราช มาทำงานเอกชนเนาะก็มีความรู้สึกอยากจะทำงานราชการก็ไปสอบบรรจุตอนสอบบรรจุนี่สอบบรรจุของระดับทั่วประเทศ ไปสอบที่กรุงเทพเนาะก็ได้ขึ้นบัญชีไว้แล้วไปบรรจุที่จังหวัดชัยภูมิไปอยู่โรงเรียนกวางโจนศึกษาเกือบ10 ปีก็ถึงได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาขณะที่มาย้ายมาอยู่เนี่ยก็ได้ศึกษาต่อด้วยศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ค่ะจบมาก็ทำงานที่โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาตลอดมาจนปัจจุบัน
บ้านเกิดนะคะอยู่ที่บ้านหินตั้งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิดเลยพ่อแม่เนี่ยทำนาทำไร่ ส่งเสียให้เล่าเรียนนะคะ ในการสอบบรรจุสมัยก่อนก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือเราไปเลือกโรงเรียนก่อนเปิดสอบได้อันดับหนึ่งก็ได้บรรจุที่โรงเรียนหนองกราดวัฒนาเป็นโรงเรียนแรกค่ะ ช่วงที่อยู่หนองกราดเนี่ยก็ได้ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชคือเรียนด้วยตนเองนะคะแล้วก็จบวิชาเอกคณิตศาสตร์มา พอย้ายมาที่ห้วยลึกก็ได้มาสอนคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษอยู่ที่ห้วยลึก2 ปีแล้วก็ย้ายมาที่ศรีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2536 ค่ะ
ความภาคภูมิใจ เราได้สอนวิชาเกษตรตามที่ตั้งใจไว้นะครับแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวนักเรียน นักเรียนก็มีความสามารถมีความรู้เก่งคุณครูของเราสร้างชื่อเสียงไว้เยอะนะครับโรงเรียนเราอายุ100 กว่าปีนะครับ ฉะนั้น จึงกล่าวได้ว่าครูเก่งจึงทำให้นักเรียนเก่งนะครับอันนี้คือความภาคภูมิใจส่วนผลงานก็ได้จัดงานเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่ครั้งหนึ่งปี 2540 ตอนนั้นก็เชิญนายอำเภอ มาร่วมกันดำนาสนุกสนาน เป็นโครงการที่ส่งผลให้โรงเรียนเราได้รับรางวัลพระราชทาน ในปีนั้นนะครับ ก็ภาคภูมิใจมาก
อ๋อเริ่มต้นเลยไปบรรจุอยู่ที่โรงเรียนเกร็ดลิ้นวิทยาทำงานอยู่ตรงนั้น5 ปี ก็สนุกสนานดีแต่พอดีคุณแม่เริ่มมีอาการป่วย ก็เลยต้องใช้คำว่ากลับภูมิลำเนาก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระทำงานฝ่ายปกครองก่อนเพราะว่ามันท้าทายดีก็เลยทำงานหลายๆฝ่ายทำปกครองทำสหกรณ์ทำวิชาการทำโครงการอาหารกลางวันสมัยนั้นนักเรียนเรียบร้อยดูจากผมนะ ทรงผมการแต่งตัว แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กครูบาอาจารย์นี่เอาใจใส่เด็กนักเรียนที่สมัยนั้นก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรแต่เด็กเราอ่ะ ก็ไม่เคยหนีโรงเรียน ตั้งใจที่จะเรียน แล้วครูเราก็ทุกคนก็สามารถผลักดันนักเรียนเราให้ออกไปเป็น ด้วยอาชีพหลายๆหน้าที่ที่เราได้ยินมาว่าเขาไปมีอาชีพนั้นอาชีพนี้เราก็ภาคภูมิใจเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำงานเพราะว่าเขาเอาจริงเอาจังเพราะว่านักเรียนก็คือต้นข้าวเนาะเราคือชาวนาผู้ปลูก ถ้าต้นข้าวงอกงามชาวนาก็ภาคภูมิใจใช่ไหมคะ ก็พยายามปลูกเลยแหละค่ะใส่ปุ๋ยเอ้ยอะไรเอ้ย นะคะ บางทีต้นข้าวบางต้นก็รีบไป <laughs> ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยก็เสียใจน้อยใจนั่นแหละค่ะ ก็ทำได้แค่นั้นเพราะเราไม่ใช่ผู้บริหารเราก็เป็นแค่ครู ก็ดูแลต้นข้าวต้นไหนที่มันจะโตก็แล้วกัน
มาที่นี่ครั้งแรกยังไม่มีชั่วโมงสอนค่ะ <laughs> ได้เขาบอกให้พักผ่อนไปก่อนค่ะจน เดือนมกราปี 2548 ได้ไปสอนในกลุ่มวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสอนแทนอาจารย์ กัลยาณีซึ่งลาคลอดนะคะ ได้พาเด็กนักเรียนไปแข่งนะคะเกี่ยวกับทักษะคอมพิวเตอร์ในงานศิลปหัตถกรรมแล้วก็ของ มหกรรมวิชาการของอบจ.นะคะเด็กก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งในระดับภาคในระดับชาตินะคะใน ตั้งแต่ปี 2558 ค่ะ เด็กที่นี่เป็นแรงบันดาลใจให้ส่งเชี่ยวชาญนะคะ ตั้งแต่ตอนพาเขาไปแข่งที่แข่งเกม แต่ตอนนั้นเราไม่ได้ถึงระดับ ภาคหรอกค่ะเป็นแค่ระดับเขต ได้เหรียญเงิน แล้วพอมาปีหลังถึงได้เป็นเหรียญทองระดับเขตไปแข่งต่อนะคะ
มาครั้งแรกก็ได้รับสอนคณิตศาสตร์เลยค่ะ แล้วก็ช่วยเขาสอนแนะแนวมาครั้งแรกก็มาจับคณิตศาสตร์ม.ต้นแล้วก็ทำโครงงานไปแข่งที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะ เราก็ถือว่าเราประสบผลสำเร็จครั้งแรกเราก็ได้ระดับเหรียญทองทั้งม.ต้นและม.ปลายแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปแข่งที่ปากช่องเราก็ได้ระดับเหรียญทองนั่นคือภูมิใจก็คือโครงงานซึ่งเราไม่ได้มีความรู้ตรงนี้แล้วเราก็ไม่ได้จบคณิตศาสตร์แต่เราก็สามารถพาเด็กทำได้
ตอนมาอยู่สีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาก็เราสอนมัธยมเนาะก็ในเรื่องของกีฬามีความรู้สึกว่ากีฬาเนี่ยมันเป็นทักษะ มันเป็นทักษะที่ถ้าเราเล่นอะไรแล้วมันเกิดทักษะเนี่ยมันไม่ลืมนี่คือจุดที่ชอบเลยก็ได้มาสอนบาสเกตบอลก็มีทีมมีเด็กๆเด็กๆแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเรามีความสุขเพราะว่าได้สอนแล้วก็เด็กก็นำไปเล่นนำไปออกกำลังกายได้มีความภูมิใจแล้วก็มีผลงานมีติดระดับจังหวัดมีอะไรต่างๆก็มีความภาคภูมิใจที่เราสอนพละเราได้สอนเราได้ถ่ายทอดแล้วเด็กสามารถจะนำทักษะนั้นๆไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ผลงานในส่วนของเด็กตอนนั้นแข่งขันเกม 24 อยู่ครั้งหนึ่ง ไปแข่งที่เดอะมอลล์ก่อนนะคะก็ได้รับคัดเลือกได้รับชนะเลิศไปแข่งชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพที่กรุงเทพตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นมากแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถ้วยนะคะแต่ได้ลองชนะเลิศกลับมาก็มีความภูมิใจในตรงนั้น 28 ปี 1 เดือนกับอีก 15 วันถ้านับถึงวันที่ 30 กันยายนเนาะ ก็ ประทับใจค่ะถึงแม้ว่าโรงเรียนสีคิ้วเนี่ยจะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เรามีหลายกลุ่มสาระต่างคนต่างอยู่จะมีอาคารมีตึก หลายหลังเราไม่ได้มาอยู่รวมกัน แต่ว่าถ้ามีกิจกรรมหรือว่ามีงานใดๆของทางโรงเรียนเนี่ย อันนี้เราจะมองเห็นเลยว่าความร่วมแรงร่วมใจของครูเราเนี่ยสุดยอดมาก
ฝากน้องๆว่าให้รักเด็กเยอะๆนะครับอย่าไปเกลียดเขา ให้ดูแลเขา ให้คิดว่าเขาเป็นลูกของเราคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น คุณครูต้องทำงานด้วยความอดทนทั้งแรงกายแรงใจทุกอย่างนะครับต้องเสียสละเป็นครูต้องเสียสละสั่งสอนลูกศิษย์นะครับให้เขาสมความปรารถนา เพราะผลผลิตของโรงเรียนก็คือนักเรียนนะครับ ถ้านักเรียนเก่งนักเรียน สร้างชื่อเสียงโรงเรียนก็มีชื่อเสียงไปด้วยนะครับ
แต่ที่จะขอขอบคุณ ลืมไม่ได้ก็คือผู้ร่วมงานการทำงานการเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระทำคนเดียวไม่สำเร็จหรอกค่ะ ไม่ว่าหัวหน้ากลุ่มสาระกลุ่มไหนคนไหนจะเป็นเทวดาถ้าทำงานคนเดียวไม่สำเร็จหรอกค่ะเพราะนั้นได้ลูกน้องดี นะคะลูกน้องใช้คำว่ากระตือรือร้นแล้วก็เข้าใจว่าเราเนี่ยมีความสามารถระดับไหนเขาช่วยได้ระดับไหน สามารถใช้คำว่าแบ่งปันสามารถใช้คำว่าเสียสละ ทุ่มเท ทุกที่สำเร็จหมดเลยค่ะ พี่ก็โชคดีที่ได้เขาเหล่านั้นนะคะในกลุ่มภาษาต่างประเทศถ้าเราคิดบวกนะลูกนะอะไรมันจะไม่เป็นอุปสรรคเลยค่ะ เราอย่าคิดว่านี่คืองาน แต่พี่น่ะมาทำงานที่เนี่ย จนพี่ลืมเสาร์อาทิตย์ค่ะ พี่ลืมไปว่าเอ้านี่วันศุกร์ก็เหรอพรุ่งนี้หยุดเหรอคือจะเพลินใช้คำว่าเพลิน เพลินไปเพลินมามันก็38 39 ปีแล้วค่ะ ก็โอเคก็ฝากคุณครูทุกท่านแล้วกันขอให้สู้ เพราะว่าเด็กนักเรียนสมัยนี้ค่อนข้างยาก นะคะแล้วก็ให้ใช้บทบาทของความเป็นครูจรรยาบรรณแล้วก็วิธีการสอนที่มันทันสมัยเพราะเด็กเดี๋ยวนี้เขาเก่งกว่าเราเยอะนะคะ ก็ขอให้สำเร็จแล้วกันนะคะฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ว่า คิดดีทำดีนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วให้มีความสุข
การที่เราได้มาอยู่ตรงจุดนี้นะเนาะก็อยากฝากหน่อยหนึ่งว่าถ้าเราใช้วิธีวิชาที่เราสอนแล้วเอกที่เราจบมาโดยตรงเนี่ยเราสอนด้วยใจ มั่นใจค่ะว่าเด็กเขาจะให้ใจกับเราเพราะว่าอันนี้ไม่ได้จบคณิตศาสตร์เลยตั้งแต่บรรจุเนี่ยสอนทั้งคอมพิวเตอร์สอนทั้งสังคมสอนภาษาไทยซึ่งเราไม่ได้จบอะไรมาเลยแต่เราสอนด้วยใจเอาใจลงไปสู่กับเขาเด็กอ่ะมันจะไม่เท่ากันให้เราลงสู่เด็กให้ ทั่วถึง เมื่อเราได้ใจเขาเราจะได้เขากลับคืนมานะคะแล้วเราก็จะมีความสุขเพราะฉะนั้นอยากฝากลูกศิษย์ว่า ครูทุกคนเขารักเรา แต่เขาจะแสดงออกแค่ไหนระดับไหนอยากฝากลูกศิษย์ว่าครูคือคนที่เราน่าจะเคารพมากที่สุด
ยุคนี้เนาะมันเป็นยุคเด็กเด็กยุคใหม่ยุคดิจิตอลยุคถ้าเป็นนั่นก็คือ 4.00 ถ้าสำหรับครูถ้าเป็นเด็กนี่ก็ 5G เพราะนั้นก็ฝากให้คุณครูว่าเด็กยุค 5G เนี่ยเขาก็อาจจะมีอะไรของเขาก็ต้องพยายามปรับให้ทันกับในยุคใหม่ๆฝากคุณครูให้ดูแลเด็กๆถึงยังไงก็แล้วแต่เด็กก็ยังคือเป็นเด็กถ้าครูก็ช่วยกันตะล่อมช่วยกันกล่อมอะไรด้วยความรักแล้วเด็กนั้นเขาก็จะเกิดความรักความศรัทธาในตัวครูค่ะค่ะ
ถ้าจะฝากถึงเพื่อนครูนะคะขอให้ เต็มที่กับงานเต็มความสามารถของเราแล้วก็เต็มเวลาหรือถ้าจะเป็นไปได้ก็ เกินเวลาด้วยก็ได้ค่ะ เพื่อผลงานที่ดีเพื่อโรงเรียนของเรา ขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ที่อบรมเลี้ยงดูด้วยความรักนะคะจนทำให้มีวันนี้และขอขอบคุณครอบครัว ญาติพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เสมอมา และที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือท่านผู้บริหารเพื่อนร่วมงานนะคะที่ ช่วยให้การสนับสนุนให้การทำงานไม่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียนไหนก็ตามจนกระทั่งมาอยู่ที่โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา ทำให้ชีวิตการรับราชการเนี่ย สมบูรณ์แบบขอบคุณค่ะ